สวัสดีครับทุกคนทุกคนจำคลิปนี้ได้ไหมครับ ใช่แล้วครับวันนี้ลูกสาวผมสะสม point พร้อมที่จะแลกของแล้วครับ
จะไปแลกอะไร
เราจะได้ baby tree macaron
ได้กี่ point คะ 21,000โหราคาแรงมาก 1,350 บาท เอาเลือกลูกเลือก เลือกเลย
ไม่
อยากได้ตัวไหน
ฉันว่าตัวอะไร
secret อีกแล้วเหรอ ชัวร์นะ
ไม่รู้ตัวอะไร เหลือ9,100
ฮะ
เหลือ9,100
เราได้คะแนนมายังไง
ไปเล่นตู้แล้วได้สแตมป์มา
สะสมสแตมป์กี่รอบแล้วลูก
สี่มั้ง
เราสะสมสแตมป์ไว้ตั้งหลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ไหมรอบนี้เราได้เพิ่มมาอีก 10,000 กว่าแต้ม แล้วก็เป็น
มา
30,000 ก็เลยแลก แกะเลยไหม
แกะเลย เราจะแกะใต้ตูดวันนี้เราจะใช้นี้ เห็นอะไรชมพู เป็นการ์ด
ไม่ใช่
ที่เสร็จ
เออ
มันใช่ตัวที่มีชุดปะ
มันมีชุดแต่ว่าคือมันสุ่มสีตามนี้ แล้วมันสุ่มสีเสร็จแล้วก็ไปสุ่มชุดอีกทีนึงแล้วก็สุ่มตาอีกทีนึง
ตื่นเต้นมาก
มีชุดทุกตัวมากระลองอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้สักตัวหนึ่ง <laughs> อะไร
วิ ตาน้ำ
ตาไหน
แต่มันไม่มีน้ำ น้องไม่มีน้ำ
ตาร้องไห้ ใส่หมวกน้องนี่อุ้ยใส่หมวกน้องให้ดีก่อน ใส่หมวกน้อง
น่ารัก มีกลิ่นด้วย มากระลองมีกลิ่น
กลิ่นติดมือมาเลย
นี่ดูดีน่ารัก
เหม็นเขียวติดมือมาเลย
ขนน้องนุ่มมาก ไม่ได้ secret อะ ทำไงดี
ทำไงดีไม่ได้ secret นี่เขาให้สุ่มชุดต่างหากได้ชุดไหนมาดูดิ นี่ไหม ชุดเป็น secret
ใช่ชุดเป็น secret
เหรองอได้อ่ะหูเหล็ก
หูน้องเป็นเหล็ก
ไหนงอให้ดูดิ
อะไร
อ๋อหันหน้าให้ดูงอแล้วหันหน้า
น่ารัก
อ๋อ
ไม่มีน้ำในตาคิดว่าคอนี้มีน้ำไหมเนี่ย แต่กลิ่นหอมอ่ะ